สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมต้องบอกกันเลยว่าเป็นตอนที่แบบว่าคาดไม่ถึงกันสุดๆนะครับผมซึ่งชื่อตอนนี้นะครับตั้งมานี่ไม่ได้ล้อเล่นนะครับผมมันเป็นเรื่องจริงนะครับ คือผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกันน่ะคือเรื่องนี้นะครับผมเป็นเรื่องที่ว่า Superman นั้นไปถ่ายหนังโป๊นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงมี comic นี้เกิดขึ้นจริงๆครับผมแบบว่าช็อกไปเลยเมื่อได้ยินหัวเรื่องนี้ ซึ่งก่อนที่จะไปเริ่มรับชมเรื่องราวกันเนี่ยเราจะต้องแนะนำตัวละครต่างๆกันก่อนนะครับผมคือเรื่องราวนี้นะเป็นเรื่องราวที่ถูกเขียนขึ้นมานานมากๆแล้วครับช่วงประมาณปี 1980 เนี่ยก่อนผมเกิดซะอีกนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มรับชมกันเราจะขอแนะนำตัวละครเกี่ยวกับพวก New Genesis ก่อนนะครับคือ New Genesis เนี่ยเป็นดวงดาวที่ High Father อยู่นะครับผมเป็นขั้วตรงข้ามกับ Darkseid นั่นเอง โดยเรื่องราวมันเริ่มต้นที่ว่าสมัยก่อนเนี่ย Darkseid นั้นทำสงครามกับ High Father ตลอดเวลาเลยครับผมโดยทำไปทำมาเนี่ยเขาก็เลยเจรจาหยุดสงครามกัน โดยแบบว่าทำสนธิสัญญากันโดยเราจะแลกเปลี่ยนลูกไปเลี้ยงกันแต่ละฝั่งนะครับผมแบบว่าลูกของ Darkseid นั้นก็จะเอาไปให้ High Father เลี้ยง ส่วนลูกของ High Father เนี่ยก็จะเอามาให้ Darkseid เลี้ยงนะครับผมโดยลูกของ Darkseid นะครับผมหลายๆคนอาจจะรู้จักตัวละครนี้อยู่แล้ว นั่นก็คือโอไลออนนั่นเองครับส่วนลูกของ High Father เนี่ยชื่อว่า Mister Miracle นะครับผมหรือว่าสกอตฟรีนั่นเอง โดยตัวละครที่ท่านผู้ชมต้องจำเอาไว้นะครับผมก็คือสกอตฟรีหรือว่า Mister Miracle นั่นเองครับเพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นผัวของบิ๊กบาด้าครับผมและบิ๊กบาด้านี่แหละคือตัวที่จะไปถ่ายหนังโป๊กับ Superman ส่วนไอโอไลออนเนี่ยท่านผู้ชมลืมไปได้เลยครับไม่เกี่ยวกับเรื่องเลย ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของบิ๊กบาด้ากันบ้างดีกว่าบิ๊กบาด้านะครับผมเธอคนนี้เป็นหัวหน้าของ Female Fury นะครับซึ่งเธอคนนี้เป็นเสมือนแบบว่าแม่ทัพในอโพโคลิปซึ่งอยู่ฝั่งดาร์กไซด์นั่นเองครับเธอเป็น New God ครับผมโดยอยู่ไปอยู่มาเนี่ยเธอก็บังเอิญไปตกหลุมรักกับมิสเตอร์มิราเคิลนะครับผมและในเวลาต่อมาเนี่ยทั้งสองคนนั้นก็ได้แต่งงานกันนะครับซึ่งหลังจากที่ตกหลุมรักแต่งงานอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็แอบหนีออกมาจากอโพโคลิปแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่โลกนะครับแล้วก็กลายเป็นฮีโร่ฝ่ายดีนั่นเองครับผมและนี่นะครับก็คือประวัติตัวละครแบบคร่าวๆสุดๆของตัวละครที่ท่านผู้ชมต้องรู้จักนะครับจำเอาไว้นะครับผมมีบิ๊กบราด้าแล้วก็มีมิสเตอร์มิราเคิลนั่นเองครับแต่หลังจากที่ฟังประวัติของตัวละครมาเนี่ยท่านผู้ชมก็ยังคงจะงงอยู่ดีนะครับผมว่าทำไมมันถึงไปถ่ายหนังโป๊กันได้มันเกี่ยวอะไรกับหนังโป๊วะและตัวละครจากแบบที่มันเป็นเทพเก่งขนาดนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะมาถ่ายหนังโป๊ได้ใช่ไหมล่ะครับพวกเขานั้นจะไปถ่ายหนังโป๊กันได้ยังไง เรามาฟังเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่าครับผมอันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดแบบไม่ได้เรื่องราวตลกเลยนะเป็นเรื่องราวจริงๆเลย เรื่องราวของเรานะมีอยู่ว่ามันได้มีตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยชื่อสลีดนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ในอโพโคลิปอยู่แล้วครับเป็นตัวละครเป็นเหมือนว่านักคอยทรมานคนนะครับผมโดยไอ้เจ้าสลีดเนี่ยมีพลังในการควบคุมจิตใจคนนะครับมันมักจะสั่งให้คนมาสู้กันเองอยู่เสมอ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยดาร์ไซก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมก็โอเคสนุกดีดูคนสู้กันไป แต่เมื่อดาร์กไซด์โตขึ้นนะครับผมดาร์กไซด์ก็เริ่มไม่พอใจกับไอสลีดนี่ละเบื่อแล้วเห็นแต่คนสู้กัน งานของดาร์กไซด์คือการทำลายจักรวาลนะจุดหมายของเขาคือการทำลายจักรวาลไม่ใช่มาดูคนสู้กันดาร์กไซด์นั้นได้ส่งไอสลีดนี่มาที่โลกนะครับผมเจ้าจะไปทำอะไรก็เชิญเลยที่โลกจะไปสั่งให้ใครสู้กับใครก็ได้ไปเลยข้าจะทำลายจักรวาลของข้าต่อและดาร์กไซด์นั้นก็ได้ส่งสลีดมาที่โลกนะครับผมและนี่แหละครับผมคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้วันเวลาได้ผ่านไปนะครับผมเจ้าสลีดเนี่ยได้แอบอยู่บนโลกมาเป็นเวลาหลายร้อยปีนะครับและในเวลานี้เองมิสเตอร์มิราเคิลกับบิ๊กบาด้านั้นก็ได้อาศัยอยู่ที่โลกกันแล้วในวันหนึ่งนี้เองนะครับที่บิ๊กบาด้านั้นออกมาเดินปกติที่ถนนนะครับผมบิ๊กบาด้าของเรานั้นก็จะไปเจอกับชายแก่คนหนึ่งที่ชวนเธอมาทำงานด้วยเนี่ยมาทำงานกับฉันสิเธอจะรวยนะฮะมาทำงานกับฉันแต่ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะไม่สนใจนะครับผมเธอนั้นตบชายคนนั้นที่ขวางทางเธอกระเด็นออกไปเลยแต่ทว่าในเวลาต่อมานี่เองนะครับผมในขณะที่เธอกำลังเดินต่อไปเนี่ยก็ได้มีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาขโมยกระเป๋าของเธอไปนะครับผมซึ่งเธอนั้นก็ต้องรีบวิ่งกลับไปเอากระเป๋าในทันทีเพราะในกระเป๋าของเธอนั้นนะมีอาวุธของเธออยู่ครับผมโดยเจ้าอาวุธของเธอเนี่ยมีพลังมากๆนะครับเธอจะปล่อยให้มันไปตกอยู่ในมือมนุษย์ไม่ได้บิ๊กบาด้านั้นก็รีบวิ่งตามไปในทันทีเลยในขณะเดียวกันนี้เองที่บิ๊กบาด้านั้นกำลังตามมานะครับผมชายคนนั้นเนี่ยก็ดันไปสะดุดล้มเข้าแล้วก็ไปเจอกับไอ้เจ้าสลีดนี่เข้านะครับสลีดก็เลยจัดการชายคนนั้นนะครับผมแล้วก็เจอกระเป๋าเนี่ยโดยกระเป๋านี้มันมีอุปกรณ์ของเทพอยู่นี่มันอาวุธของพวก New God นี่นะนี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วสลีดนั้นเลยขโมยอุปกรณ์นี้มานะครับและในตอนที่บิ๊กบาด้าของเรานั้นตามไปเจอเจ้าสลีดนี่เองเจ้าสลีดนี้นั้นก็ได้โจมตีเธอด้วยอาวุธของเธอจากนั้นก็ใช้พลังควบคุมจิตใจนั้นควบคุมเธอนะครับผมเหตุการณ์นั้นตัดมาที่ฝั่งของ Superman บ้างนะครับ Superman นั้นได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งก็มีหมอคนหนึ่งนะครับผมมาขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยดูเหมือนว่ามีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นที่นี่มีรังสีบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ซึ่ง Superman นั้นก็เลยออกไปตามหารังสีนี้ให้นะครับผมซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับเจ้าสลีนั้นก็กำลังสนุกกับการควบคุมบิ๊กบาด้าอยู่เขาให้บิ๊กบาด้านั้นใส่ชุดประหลาดๆแล้วก็เต้นอยู่นะครับผมซึ่งเจ้าสลีนั้นก็ดูพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากนะครับผมและถ้าผู้ชมถ้าสังเกตดีๆเนี่ยไอ้เจ้าสลีเนี่ยหน้าตาเหมือนโยดาตอนอ้วนเลยนะครับและในตอนนี้เองเจ้าสลีเนี่ยก็เริ่มมาจับเนื้อต้องตัวของบิ๊กบาด้านะครับแต่ทว่าในตอนนั้นเอง Superman นั้นก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน Superman นั้นได้เข้ามาปัดอาวุธที่อยู่ในมือของสลีดออกไปซึ่งในตอนนี้เองบิ๊กบาด้านั้นก็ได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่งเธอนั้นรีบคว้าอาวุธมาและเตรียมที่จะฆ่าสลีดในทันทีแต่ทว่าในตอนนั้นเองนะครับผม Superman ก็ได้เข้ามาห้ามเธอไว้อย่าพึ่งสิเธอไม่สามารถฆ่าเขาได้นะบิ๊กบาด้าก็งงครับผมทำไมฉันจะฆ่าไม่ได้ล่ะนายมาหยุดฉันทำไมไอ้นี่มันคนไม่ดีนะและเมื่อความเห็นทั้งสองคนไม่ตรงกันนี้เองทั้งสองคนก็เลยได้เข้าต่อสู้กันนะครับแต่ทว่าในตอนที่กำลังต่อสู้อยู่นี่เองเนี่ยไอ้เจ้าสลีนั้นก็เปิดกับดักนะครับผมกับดักของมันเนี่ยเปิดพื้นให้เป็นรูโหว่ก็ทำให้ Superman กับบิ๊กบาด้านั้นตกลงไป ซึ่งในตอนนั้นเอง Superman กับบิ๊กบาด้านั้นก็หมดสติและถูกควบคุมโดยสลีดนั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับผมเหตุการณ์นั้นก็ได้ตัดไปที่ฝั่งของมิสเตอร์มิราเคิลบ้างนะครับมิสเตอร์มิราเคิลนั้นได้กลับบ้านมาจะเตรียมหาเมียของเขาแบบเหนื่อยมามากเลยทั้งวันเนี่ยที่รักเป็นไงบ้างแต่ดูเหมือนว่าในตอนที่มิสเตอร์มิราเคิลเปิดประตูมานี่เองเขาจะเจอกับดาร์กไซด์แทนเมียของเขานะครับผมดาร์กไซด์นั้นได้มาที่บ้านของเขามิสเตอร์มิราเคิลของเราก็งงนะครับผมดาร์กไซด์แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยแล้วเมียของฉันอยู่ไหนกันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะฉันแค่มานั่งเฉยๆแล้วก็มีบางอย่างมาให้แกน่ะคือฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกนะว่าเมียแกอยู่ไหนน่ะแต่บางทีฉันอาจจะรู้ก็ได้ว่าใครนำตัวเมียแกไปอ่ะเอาเทปนี้ไปดูซะฉันไปละดาร์กไซด์นั้นก็ได้โผล่เอาวิดีโอเทปมาให้มิสเตอร์มิราเคิลดูนะครับผมซึ่งในตอนที่มิสเตอร์มิราเคิลเปิดดูเนี่ยเขาก็จะพบกับคลิปเมียของเขาที่กำลังเต้นอยู่นั่นเองซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยเจ้าสลีนั้นก็ได้พาตัว Superman กับบิ๊กบาด้ามานะครับผมโดยสลีนั้นได้เข้าไปพบกับเจ้าของ production หนึ่งที่ต้องการตัวบิ๊กบาด้ามากๆซึ่งก็คือชายแก่ที่เจอในตอนต้นคลิปแหละครับเจ้าสลีเนี่ยก็รู้ว่าไอ้เจ้าตาแก่เนี่ยยอมจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เพื่อให้ได้ตัวเธอมาถ่ายหนังด้วยซึ่งเจ้าสลีเนี่ยก็ได้เสนอข้อตกลงอันสุดวิเศษไปนะครับผมฉันพาเธอมาด้วยแล้วฉันก็พาเธอมาร่วมกับคนคนหนึ่งที่นายไม่คิดว่าจะเป็นไปได้แน่นอน Superman ยังไงล่ะในตอนแรกนะครับผมไอ้ตาแก่นั้นก็ไม่เชื่อนะครับว่านี่คือ Superman ตัวจริงแต่ Superman ก็พิสูจน์ให้ดูด้วยการทำลายโต๊ะให้ดูนะครับคือมันคงไม่มีใครมีแรงเยอะขนาดนี้ในคนธรรมดานี่ต้องเป็น Superman ตัวจริงแน่นอนและดูเหมือนว่าในตอนนี้เองนะครับผมเจ้าตาแก่นั้นก็ยอมตกลงนะครับและในตอนนี้เองการถ่ายหนังโป๊ก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ Superman กับบิ๊กบาร่านั้นถูกบังคับจิตใจให้มาถ่ายหนังโป๊ด้วยกันในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับผมมิสเตอร์มิราเคิลนั้นก็ออกตามหาเมียของเขานะครับผมเห็นคลิปนั้นไปแล้วจะนิ่งดูดายไม่ได้เมียของกูนั้นถูกจับไปไหนก็ไม่รู้รีบออกตามหาเมียในทันทีมิสเตอร์มิราเคิลนั้นออกตามหาอยู่นานเลยนะครับผมซึ่งในเวลาที่เขาตามหาเนี่ยเหตุการณ์นั้นก็ตัดมาที่กองถ่ายนะครับไอ้ผู้กำกับเนี่ยก็โมโหใหญ่เลย Superman แกเป็นนักแสดงดาราหนังโป๊ที่ห่วยที่สุดเลยเนี่ยแกไม่มีอารมณ์ร่วมเลยหรือไงวะซึ่งดูเหมือนว่า Superman นั้นจะพยายามปฏิเสธอยู่นะครับผม Superman นั้นไม่ต้องการที่จะมาถ่ายหนังแบบนี้เขารักโลอีสเลนคนเดียวเขาไม่ต้องการจะมาถ่ายหนังโป๊จิตใจของ Superman นั้นพยายามจะขัดขืนการสั่งการของสลีดอยู่นะครับผมแต่ทว่าสุดท้ายแล้วนี่เองนะครับผม Superman นั้นก็ต้านไม่ไหวนะครับผมต้านพลังของสลีดไม่ไหวแล้วก็ยอมถ่ายหนังโป๊กับบิ๊กบาด้านะครับซึ่งในตอนที่กำลังจะเริ่มเล้าโลมกำลังจะจูบกันเนี่ยสกอตฟรีนั้นก็ได้เดินทางมาเจอตัวพอดีนะครับมิสเตอร์มิราเคิลนั้นงงมากๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเขารีบเข้ามาในทันทีบ้าน่านี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไม Superman มาจูบกับเมียของฉันอยู่ได้ซึ่ง Superman นั้นก็ได้สติขึ้นมานะครับและ Superman นั้นก็รีบชิ่งออกมาในทันทีซึ่ง Superman นั้นก็ได้ตามสลีที่กำลังหนีไป Superman นั้นได้ตามตัวเขาไปจนพบซึ่งไอ้เจ้าสลีเนี่ยก็กดระเบิดใส่ Superman นะครับผมแต่ดูเหมือนว่า Superman นั้นจะไม่เป็นไรมากและในเวลาต่อมาเนี่ย Superman ก็ได้เดินทางกลับมาหาบิ๊กบาด้ากับไอ้มิสเตอร์มิราเคิลนะครับผมซึ่งพวกเขาก็ได้คุยกันและปรับความเข้าใจกันว่าเนี่ยพวกเขาไม่ได้มีเจตนาอะไรนะพวกเขาถูกแบบ mind control เอาไว้พวกเขาถูกควบคุมจิตใจซึ่งเรื่องราวนี้นั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครรู้นะครับผมเก็บไว้แค่3คนแค่นี้พอแต่ถ้าว่าคนอ่านทั้งโลกและในตอนนี้ทุกคนที่ดู Comic World ก็คงได้รู้หมดแล้วนะครับผมว่า Superman ก็เคยถ่ายหนังโป๊นะครับซึ่ง เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อมากๆ แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวนี้ และในวันนี้เรื่องราวนี้ก็คงต้องจบลงแค่นี้แหละครับ หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะมีเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวฮาๆแล้วก็เรื่องราวสนุกๆมาให้ท่านผู้ชมดูอีกมากมายเลยนะครับผมอย่าลืมชวนเพื่อนชวนอะไรมากด Subscribe ด้วย แล้วก็เดี๋ยวประมาณปลายๆเดือนมกราเนี่ยครับจะมีกิจกรรมสุดพิเศษมา ซึ่งกิจกรรมนั้นจะเป็นอะไรให้ผู้ชมต้องรอติดตามชมกัน มีแจกของรางวัลกันแบบว่า non-stop แน่นอนนะครับ แจกกันเยอะมากเลยเชื่อผมดิ รับรองคราวนี้นั้นไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยากได้อีเวนต์ไหน DC หรือ Marvel เนี่ยก็ลองเขียนโหวตกันมาได้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้า DC เยอะเนี่ยก็จะทำ DC ถ้า Marvel เยอะเนี่ยก็จะทำ Marvel เขียนฮีโร่ระบุมาเป็นพิเศษเลยก็ได้นะครับว่าอยากได้ตัวอะไร และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรก็บอกกันมาเลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน